จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครเรื่องใหม่ที่เจ้าสาวจำเลยนะครับเรื่องนี้นะครับผมได้บิ๊กเอ็มกิตติฤทธิ์นะครับมาประกบคู่กับฮาน่าและคู่รองเนี่ยได้ชิงชิงคณิษฐานะครับมาประกบคู่กับฟีฟ่าเปรมอนันต์อ่ะจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามกันต่อไปเดี๋ยวผมขอไปอ่านเรื่องย่อของเรื่องนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันเจ้าสาวจำเลยในนวนิยายเนี่ยเขาบอกว่าว่ากันว่าการแต่งงานมักเป็นการเริ่มต้นจากความรักแต่สำหรับเธอกับเขาการแต่งงานเป็นการเริ่มต้นของความแค้นเพราะภาระหนี้สินของครอบครัวหม่อมราชวงศ์อิงจันทร์จึงถูกป้าแท้ๆหลอกให้แต่งงานกับเสือเฒ่าเธอตัดสินใจหลบหนีและได้รับความช่วยเหลือจากชายหนุ่มคนหนึ่งโดยไม่รู้สักนิดว่าต้องกลายเป็นเจ้าสาวจำเลยของเขาเสียอีกสีชนเศรษฐีหนุ่มบ้านไร่เจ้าของไร่องุ่นขนาดใหญ่ในเพชรบูรณ์เขาไม่ใช่คนใจดีอย่างที่เธอคิดแต่เขาคือพวกที่ทำดีหวังผลราชนิกุลสาวผู้แสนทรนงจะทำเช่นไรเมื่อค่าตอบแทนที่ต้องจ่ายคือการผลิตลูก1ปีแค่คุณแต่งงานและมีลูกกับผมหนี้สินทั้งหมดที่ป้าคุณติดเสียมงคลเอาไว้ผมจะเป็นคนชำระให้เองถึงตอนนั้นคุณจะไปไหนก็ได้ผมพร้อมจะหย่ากับคุณทันทีที่ผมได้ลูกแค่ปีเดียวใช่ไหมบางทีอาจจะไม่ถึงถ้าคุณหญิงยอมให้ผมทำการบ้านทุกวันมันอาจจะแค่9หรือ10เดือน โอเคสรุปเรื่องย่อให้ฟังนะครับผมตัวของนางเอกที่มีชื่อว่าอิงจันนะครับเป็นหม่อมราชวงศ์นะครับถูกป้าแท้ๆเนี่ยหลอกให้ไปแต่งงานกับเสือเฒ่านะครับซึ่งเสือเฒ่านั้นน่ะมีชื่อว่าเสี่ยมงคลนะครับแต่เธอเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากชายหนุ่มที่เธอเนี่ยไม่รู้จักแม้สักนิดเลยเธอคิดว่าเขาเป็นคนใจดีสีชนเศรษฐีหนุ่มบ้านไร่นะครับเจ้าของไร่องุ่นขนาดใหญ่ในเพชรบูรณ์เขาเนี่ยไม่ใช่คนที่ใจดีอย่างที่เธอคิดนะครับเขาเนี่ยทำดีเพื่อหวังผลนะครับและสิ่งที่ต้องการให้อิงจันเนี่ยตอบแทนก็คือการผลิตลูกนะครับภายใน1ปีเนี่ยอิงจันต้องแต่งงานและมีลูกกับสิชนครับเพื่อชดใช้หนี้สินทั้งหมดที่ป้าของอิงจันนะครับติดเสี่ยมงคลเอาไว้สิชนเนี่ยจะเป็นคนชำระหนี้เนี้ยให้เองนะครับผมโดยที่สิชนเนี่ยห้ามไม่ให้อิงจันไปไหนและพร้อมที่จะหย่ากับอิงจันทันทีเมื่ออิงจันเนี่ยมีลูกให้กับเขานะครับบางทีเนี่ยอาจจะไม่ถึงปีเลยด้วยซ้ำแค่อิงจันเนี่ยยอมให้เขาทำการบ้านในทุกๆวันเพื่อให้เธอเนี่ยตั้งท้องภายใน9หรือ10เดือนโดยที่เมื่อมีลูกปุ๊บสิชนเนี่ยจะพร้อมที่จะหย่าให้กับอิงจันเลยนะครับต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับผมที่ทำให้สิชนเนี่ยต้องการที่จะมีลูกซึ่ง มันไม่ใช่ความรักอย่างแน่นอน ตัวของสิชนเนี่ยต้องมีความแค้นอะไรบางอย่าง ไม่กับตัวของป้าก็ตัวของอิงจันเองนะครับอ่ะเป็นเรื่องราวของการแก้แค้นกันไป แก้แค้นกันมาอีกแล้วนะ รอติดตามนะครับผมละครแนวดราม่าแบบนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ